บุญกิริยา วัตถุสิบ ทาน ศีล ภาวนา อปจายนะ เวยาวัจจะ ปฏิทานะ ปัตตา นุโมทนา ธรรมัสสวนะ ธรรมเทศนา ทิฏฐุ ชุ กัมมะ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยให้กับสติเกิดขึ้นมาได้ สติเนี่ยแบ่งเป็นสามัญ กับสติแบบพิเศษ สติแบบสามัญก็คือ เข้ามาอยู่ในเรื่องของการให้การรักษาศีลเข้าใจใช่ไหมคะ คือเรื่องราวต่างๆเหล่านี้วัตถุนี้แปลว่าเรื่องราวนะคะ เรื่องราวทั้งหมดสิบอย่างนี้ เรื่องราวทั้งหมดสิบอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำบุญเข้าใจใช่ไหมคะเรื่องราวในเรื่องของการทำบุญ มีอยู่สิบอย่าง สติเกิดขึ้นมานะได้เพราะว่าการให้มหากุศลเกิดขึ้นมาเพราะการกระทำทั้งหมดนี้ ว่าโดยว่าโดยสภาพของจิต สติเนี่ยเข้าไปอยู่ใน มหา กุศลจิต แปดได้หมดทุกดวงเลยค่ะ สติเนี่ยไปอยู่ในนี้หมดทุกดวง เพราะฉะนั้น การให้ จึงเกี่ยวกับเรื่องของบุญเข้าใจใช่ไหมคะ รักษาศีลการเจริญ ภาวนาแปลว่าเจริญเจริญสมาธิ หรือว่าเจริญปัญญาที่รู้จริง ในรูปในนาม ก็เกี่ยวกับเรื่องของ มหากุศลเกิดนะคะมีสติเข้าไป ถ้าเป็นการทำทั่วไปธรรมดาในเรื่องของสิบเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นสติสามัญนะคะ แต่ถ้าพิเศษขึ้นไป อันนี้ต้องเรื่องของ สติปัฏฐานสี่ อันนี้ต้องเป็นเรื่องของการเจริญ นะ เอาฐานทั้งสี่ ฐานทั้งสี่คือ กาย เวทนา จิต ธรรม ฐานทั้งสี่ ให้สติไประลึกรู้ในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรมเหล่านี้ นะ เพราะว่าสติจะต้องมีฐาน ใช่ไหมคะ ฐานเหล่านี้เป็นเหตุให้สติเกิด อย่างนี้นะ ก็คือฐานทั้งสี่ ทำให้สติเกิดขึ้นมา อันนี้เรียกว่าสติพิเศษ